สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะฮะวันนี้ผมจะมาพิสูจน์กันนะว่าปี 2024 เนี่ยยังเสก Herobrine ได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนหลังจากมีความเชื่อมากันกว่า 10-20 ปีนะทุกคนอันนี้โมเมื่อสมัยก่อนทำไมผมเคยเล่นแบบนี้นะทุกคนเมื่อสมัยประมาณสักน่าจะ10 กว่าปีก่อนนะทุกคนมีความเชื่อนี้ขึ้นมาแบบแพร่หลายมากก็คือสร้าง Herobrine นะผมที่อัญเชิญ Herobrine นะเรามาเริ่มกันดีกว่ามาดูว่าสร้างยังไงนะครับทุกคนโอเคอย่างแรกนะฮะ นี่เลย ปึ๊บ แต่ละคนก็ทำแตกต่างกันแต่ที่ฮิตฮิตเลยนะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสกได้จริงไหมฮะนี่ครับอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บที่จริงมันต้องมีไฟแช็กด้วยนะตรงนี้เป็นไฟแช็ก โอเค เดี๋ยวจุดไฟแช็กก่อน ครับ give sky lempoly flint and steel มาปึ๊บจุดไปฮึบ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเคจุดไปแล้วเราก็รอดูนะอุ้ยผีเสื้อน่ารักจังเลย โอเค รอดูก่อนว่ามีไหม เดี๋ยวคงจะมีแหละนะฮะเพราะว่าเขาเรียกอะไรต้องใช้เวลานะฮะในการเสกออกมา อันนี้เป็นความเชื่อในสมัยก่อนนะทุกคนจะมีความเชื่อแต่ก่อนยังไม่มี 404 นะทุกคนจะมีฮิต Herobrine มากนะฮะแล้วเด็กๆก็จะกลัวกันจนแบบเลิกเล่น Minecraft ไปเลยอ่ะนั่นแหละคือแบบหลอนมากๆส่วนตัวผมไม่เชื่อนะฮะแต่ผมก็เคยลองทำดูมันก็ไม่เคยเจอนะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะตอนนี้ รอดูซิอาจจะเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวก็กลางคืนแล้วล่ะรอ อันนี้เป็น map ของ Realism World นะทุกคนสวยงามมากเลยใช่ไหมโคตรสวยเลยนะทุกคน โอเคเราต้องคำนับด้วยนะฮะทุกคน1 2 3 4ถ้า Herobrine มีจริงจงออกมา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 โอ้ยผึ้ง รังผึ้งน่ารักจังเลยนี่แน่อุ้ยมันบินแล้วมันบินแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยแต่ละตัว โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยโอ้โหเจ็บ ดูซิ Herobrine มาไหม Herobrine Herobrine ต้องรอตอนกลางคืนจริงๆแหละเพราะว่าไม่งั้นไม่มี Herobrine มาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะเผื่อจะเจอนะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะอ๋อ นกนี่เองโอ้ผมก็ตกใจนกเห็นสีขาวนึกว่า Herobrine โอเค ลองดู <laughs> ลิ้นพันลองเดินดูก่อน หรือว่านี่เป็นพลังของ Herobrine หรือเปล่าทำให้เราลิ้นพันได้เนี่ย ไม่ใช่ละ อู้ map สวยมากเลยทุกคน อลังการงานสร้างแต่ไม่มี Herobrine จริงนะมีไก่เนี่ยไอไก่เนี่ยมีจริงแน่ๆแล้วเนี่ยดูฮะไก่เหมือนจริงมากเลยทุกคนกระโตกกระตากกระโตกกระตาก แต่ไม่เห็นเจอ Herobrine เลยอ่ะ มีแต่ผึ้ง โอเคเราต้องรออีกหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเค Herobrine นะเห็นเขาว่ามันมีจริงนะเพราะว่าเนื่องจากมีคนเขาบอกว่าเคยไปค้นโค้ด game นะฮะมันมี Herobrine อยู่จริงๆนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยเจอนะฮะนอกจากลง add-on ลง mod อะไรพวกนี้นะฮะ ตอนเด็กผมก็จะมีเพื่อนอำเลยว่าเนี่ยบล็อกหายว่า Herobrine ไม่ดีงั้นนะฮะแต่ที่ไหนได้มันหายเองแหละมันแกล้งกันนะฮะ feel คล้ายๆแบบแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยทุกคนจำได้ไหมที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ส่งคุณจะต้องตายภายในวันนี้วันนี้อ่ะสมัยก่อนก็ฮิตมากเลยทุกคนนะฮะเด็กๆฮิตกันนะฮะ อุ้ยหมูป่า จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว มาเดี๋ยวได้มาดูกันนะฮะว่ามี Herobrine จริงไหม อยู่ไหนวะที่เสก Herobrine อันนี้เจอแล้ว ทำอันเดียวไม่พอมั้งต้องทำหลายๆอันนะทุกคนมา เพื่อ Herobrine จงออกมา ฮึบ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  หรือว่าผมทำไม่ถูกบอกได้นะฮะผมจำก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ทำนานนะทุกคน ไม่ได้ทำนานมากนะฮะ Herobrine มายังเนี่ย โอเค ปึ๊บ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  โอเคสามที่แล้วเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เผื่อ Herobrine จะได้เกิดขึ้นอุ้ยทำผิดขุดก่อน จะแตกแล้วจะแตกแล้ว ปึ๊บ อีกนิดเดียวเออจุ๊บโอเค แล้วก็วางไปป้าบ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  Herobrine จงออกมาเฮ้ยมืดแล้วทุกคน อ๋อ เป็นไงบ้างเนี่ย น่ากลัวว่ะ Herobrine ไหน Herobrine ตึงตึงเฮ้ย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  เฮ้ยทุกคนไฟไหม้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนปกติไฟมันไม่ไหม้ทองแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่ได้ fake นะทุกคนโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นได้ไงวะ ดูดิอันอื่นไม่เห็นไหม้เลยทุกคน ดูดิ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย Herobrine มีจริงแน่ๆเลยว่ะทุกคน อุ้ยโอ้โหเฮ้ยผมว่ามีจริงว่ะอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้โหตายเลยเฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเนี่ย จริงๆเลยทุกคน นี่ผมเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเกิดที่หลักเลยเนี่ย ผมอุตส่าห์บินไปตั้งไกลเพื่อหาที่สวยๆนั่นน่ะในการเสก Herobrine อ่ะเฮ้ย ทุกคนผมว่ามีมูลว่ะ Herobrine มีจริงว่ะผมทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะผมคลิปนี้เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนจริงไม่จริงไงไม่รู้นะแต่ที่รู้คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตามคลิปเลยนะทุกคน